เพราะว่าลูกค้าอยากรู้รอบเกียร์
มาดูนะ
กับอัตราทดมาอันเดียวกันไหม
อันเดียวกันอันเดียวกัน
โอเค
นี่ ตัวนี้มาถึงหนึ่งรอบตะโกนว่าหนึ่งนะ เกียร์มันจะมี 4H เกียร์มันจะมี 2H นะ 4H แล้วก็4 low เป็นภาษาไทยก็คือ2เร็ว4เร็ว4ช้าเอามาดูรอบนะอันนี้ เราจะทดลองให้ดู2ก่อนนะดูนะถึงรอบหนึ่งตะโกนบอกหนึ่งนะ
หนึ่ง
นี้อยู่ประมาณ 1.2 นะ ตัว H อยู่ 1.2 นะ กลับมาเดิมก่อนตัว H อยู่ 1.2 นะ อันนี้4นะ อันนี้
มันติดอยู่ไอ้ฝั่งนี้
อันนี้ขับ4นะ อันนี้ขับ4อันนี้ขับ4นี่หมุนแล้วนะ ดูขับ4นะดู4 low กดลงนะ กดลงมาข้างหน้านะ4 low นะ1
หนึ่ง
2ตัวนี้จะอยู่ที่2รอบ ตัว4 low นี่อยู่2รอบ 2H กับ 4H นี่เท่ากันก็คือ 1.2 4 low นี่คือ2รอบนี่นะเกียร์ ก็เอาไปประเมินแล้วกันว่าใครใช้ทำงานยังไงใช้งานยังไงได้คุ้มค่าสวย มีของครบตามเดิมของเรานี่จะหัว ยอยครบหัวเกียร์ครบคันเกียร์ครบขาครบ สั่งได้ครับ มาเอากันไปได้เลยมีหลายลูก ออเดอร์กันมารัวๆได้เลยครับ
พร้อมส่งนะจ๊ะเก่าญี่ปุ่นสวยๆครบๆ โอเค
บ๊ายบาย